โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับลุงหมี Funny Boy Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Forza Horizon ภาค 4 นะครับ ตัวเกมเนี่ยได้ลดราคานะครับผม จนถึงวันที่15 กรกฎาคมใน Steam นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นะครับผม ตัวเกมเนี่ยจะลดถึง ผิดนะครับจำผิดตัวเกมจะลดถึงวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับผม ก็ พอจากลดแล้วก็จะกลับไปเป็นราคาเดิมก็คือ 1,199 บาท แล้วก็ ทาง Steam แล้วก็ทาง Microsoft เนี่ยจะได้จะเอาเกมออก เกม Forza Horizon เนี่ยนะครับออกจาก Steam แล้วก็ Microsoft หรือว่าปิดการขายไปเลยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าซื้อเก็บไว้แล้วก็ราคาสบายกระเป๋ามากตอนนี้นะครับ แพ็คUltimate ดีที่สุดเลยคุ้มที่สุดเลยนะครับผมหรือว่าทุกคนก็ เลือกแพ็คตามที่ต้องการได้นะครับผม แล้วแต่กำลังเงินนะครับซึ่งเป็นภาคที่ก็ไม่ได้แย่นะครับผมไม่ได้แย่กว่าภาค 5 เลยนะครับ เป็นเมืองอังกฤษนะครับเมืองลอนดอนนะครับเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะ อันนี้ผมเล่นไว้ประมาณหนึ่งแล้วโอ้ยไม่ใช่อันนี้ ผมเล่นไว้ประมาณหนึ่งแล้ว ก็เล่น วันนี้อยู่กับ
Well, it's quite
เราไปสองข้างแบบนึงผมเล่นไว้นิดหน่อย นิดหน่อยเอง เราพาไปดูบรรยากาศแล้วก็ นี่เป็นออฟโรด อาจจะเป็นนี่ก่อน
The rotation of the Earth, which is a sphere round the sun, causes changes in seasons.
นี่เราเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะผมไม่ชอบถนน ฤดูนี้มากเลย
Turn right.
ที่สุดคือ หนึ่งล้อรถขับยากมากแล้วก็รถเราไม่เกาะถนน
Turn right.
มาก วันนี้อยู่กับ Ford GT นะครับผม นี่ก็ การ setting ของผมจะเป็นภาพ ultra นะครับ ทุกอย่าง ultra เลยเงาแสงสีทุกอย่างนะครับ อันนี้มันเด้งให้เราเล่นออนไลน์ ก็เป็นเกมที่น่าเก็บอีกเกมหนึ่งนะครับผม เผื่อใครมีภาค 5 แล้ว ก็มีกำลังก็ควรซื้อภาค 4 ตัวนี้นะครับก่อนที่จะปิดการขายหรือว่าเอาออกไปนะครับ
In 400 meters, turn right.
รถไม่เกาะถนนเลย
Turn right.
โอ้ แย่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอ บรรยากาศก็นี่เดี๋ยวผมจะตัดไป ถึงสนามเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะผมก็มาถึงสนามแล้วเราจะลองแข่ง ให้ดูแล้วก็ชมบรรยากาศอีกสักหนึ่งแมตช์ก่อนแล้วกันนะครับ หน้าเราคือ Lambo R35 นี่ผมตั้งบอร์ดไว้ที่ความยาก 35% นะครับ ก็ถ้า มือใหม่ก็แนะนำเป็น New เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไป จบจากนี้แล้วเดี๋ยวจะเข้าไป setting ให้ดูนะครับ นี่เราก็ขับชิวๆนะ สำหรับUltimate Pack ได้อะไรบ้างก็จะได้ VIP นะครับเงินคูณ 2 บ้าน 2 หลัง แล้วก็ My Car ก็รถที่ผม ให้ดูไปนะครับว่ามีอะไรบ้างไปชนไปกันเลย โอ้ไปทะเบียนหายเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา สอนเลือกรถด้วยนะครับเลือกรถให้ทุกคนดูว่า3คันแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะแจก tuner ด้วยนะครับ ว่าคันไหนจูนยังไงดีนะครับผม นี่เราก็ตกชนไปหรือว่าได้เบรกด้วย สำหรับมือใหม่ก็จริงๆเปิด guideline ขับแบบผมเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ ไอ้ guideline เนี่ยสีฟ้านี่คือบอกว่าเรามันถ้าเราจะเข้าโค้งในสีฟ้ามันบอกว่าเราเข้าได้ ไม่หลุดโค้งแต่ถ้าเนี่ยไอ้เนี่ยขึ้นสีส้มนี่ก็เลยคือระวังละ สีเหลืองหลุดแน่ แต่ถ้าเป็นสีแดงเงี้ยก็เบรกไม่ทัน แซงที่ไหนโอ้ หลุดอีกเลย อันนี้คือขี้โกงนะ กด R เลย กด R คือ replay แล้วเราจะกลับมาจุดที่โอ้ยจุดนี้ เราจะกลับมาอุ้ยสปอยเลอร์หลุด เราจะกลับไปจุดที่ เราผ่านมาหนึ่ง ประมาณน่าจะประมาณ 2-3 วิ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับไปทางไหนแต่ว่า คือเราสามารถกด R ค้างได้ ไปยาวๆเลยนะ อันนี้ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากขับไปด้วยคุยไปด้วยเนี่ยถ้าเป็นสีแดง คือถ้าเป็นสีแดงแบบเมื่อกี้ถ้าทุกคนไม่เบรกนะก็ เรียบร้อย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ บรรยากาศไอ้ข้างบนนี่ผมรำคาญมากเลย เดี๋ยวพาทุกคนไปดู setting ก่อน โอเค อ๋อ คอนเทนต์ใหม่เปิดตัว น่าจะไม่มีอะไรนะ
Hey, Ace. This winter showcase is going to be incredible. I need a driver I can rely on, with a proven record, who doesn't mind the cold.
ดีใหม่มากเลยผมเล่นผ่านไป
What do you say?
รอบนึงแล้วมัน
All I need you to do is
ไม่มีอะไรทำก็เลยมา
catch a train into Edinburgh.
สมัคร ID ใหม่แล้วก็ เล่นจริงๆผมเล่นภาค 5 อยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดู setting ก่อนดีกว่านะ นี่คือ setting บอทนะ จริงๆถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยABS ตรงนี้เปิดเป็น Assist ก็ได้ABS Assist ผมจะให้ดูแล้วกัน ABS Assist เนี่ยมีประโยชน์ยังไงสำหรับมือใหม่นะ ถ้าเวลาเข้าโค้ง มันจะเบรกให้เองแล้ว ABS มันจะขึ้น
One versus everyone.
อ้าว อย่างวะ
This is the Eliminator!
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมตรงนี้จะตัดออกแล้วกันนะครับขอโทษด้วยอ้าวโอเคมาแล้ว ไม่นับได้ไหมอ่ะลืมเปิดไกด์ไลน์ เอาเดี๋ยวเราวิ่งไปถึงประมาณตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราดู ABS ว่านี่เอาตรง นี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน
Turn around when it is safe to do so.
In 100 meters, turn right.
เดี๋ยวดูนะผมจะเร่งอย่างเดียวเลยแล้วทุกคนดูตรงหน้าปัดขวานะว่า ABS มันจะขึ้นอันนั้นคือ ABS อันนั้นคือ ABS ทำงานนะมันจะเบรกให้เองนะ
Chris Garcia.
ABS ทำงานก็มีข้อเสียเหมือนกันนะทุกคนมันบางครั้งเนี่ยเราแซงยาก
Yes, but
แล้วก็เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เบรกนะทุกคนคือ ABS มันทำงาน ก็ถือว่าช่วยมือใหม่อันนี้ก็เนี่ย ABS ทำงาน
At the roundabout,
แล้วมันเบรกกันอยู่ใช่ไหม
take the second exit.
Chris.
คือเมื่อกี้ที่มันไม่ทำงานเพราะว่ามันมีประโยคพูดขึ้นมา <laughs> อันนี้ก็ ABS ทำงานอีกแล้วเห็นไหม
In 100 meters, turn sharp right.
คือเนี่ยอันนี้ก็ทำงานอีกแล้วแล้วทุกคนดูที่มือขวาโอเคก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน ABS นะครับผมตั้งค่าต่อไป setting นะ ผมเนี่ยจะ setting เป็น ABS on นะแล้วก็ ความยากของบอทเนี่ยถ้าเป็นมือใหม่เลยผมจะให้เป็น new แล้วกันแต่ผมเอา ประมาณนี้มันอยู่ที่ 35% ก็ไม่ได้เก่งเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปถือว่า เป็นความท้าทาย แต่ถ้าใครจะ advance กว่านั้นนะ แนะนำเลย Pro ไม่ก็ <laughs> X ไปเลยนะครับผม แต่ผมก็เอาแค่นี้พอแล้วเพราะว่า ไอ้เนี่ยมันคือแบบ ที่สุดของแกแล้วยิ่งอันเนี้ยนี่คือแบบโอ้โหถ้าจูนรถไม่ดีนี่คือเรียบร้อย <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะ Forza Horizon 4 นะครับผม ถ้า มี กำลังก็เป็นเกมที่น่าเก็บไว้อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับฝากไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะอันนี้เป็นคลิปแรกของ
In 200 meters,
ช่อง เลยที่ตัดแบบจริงจังแล้วก็
turn left. Turn left.
ถ่ายแบบจริงจัง ก็ ถ้าอยากให้ขับรถอยากให้แต่งรถคันไหนดูรถคันไหนใส่ tuner รถอะไรก็ บอกได้นะครับผมคอมเมนต์บอกได้นะอย่าคอมเมนต์ด่าก็พอด่าได้แต่อย่าแรงอย่าด่าแรงนะไปแล้วผมวันนี้ก็ลุงหมี Funny Boy Channel สวัสดีครับ